งานบ่ได้เอาออกมาพี่น้องเอ้ยเป็นปลาที่งานนี่ละ แบบโบราณโบราณบ้านเขาแบบพี่น้อง ครับ มาต้มปลาครับ
有人，有人。
ไปกับพี่น้อง
มื้อนี้ ตัวเราสิมาเฉลยพี่น้องคือเก่าเหรอพี่น้องครับผม <laughs> มันมวนกันครับพี่น้องใครเครียดใครเครียด นี่ใช่พี่น้องมีสองหน่วยได้นี่หน่วยที่สามอยู่นี่ครับผมนี่ กำไว้ได้หน่วยที่สามนี่ครับผมย่ำเรียนกับกำเลยครับผม ย่ำเรียนกับสี่เพิ่นเบิ่งหนึ่งสองหนึ่งสองนี่ครับ แล้วก็กำปากกาไว้กับว่าเอามือบังเลยไว้ จับหมวกหรือเป็นถ้วยเป็นยังไงครับพี่น้องบังไว้จังซี่ นี่ให้เพิ่นเบิ่งสิว่า บ่มีเด้อสิสองหน่วยสิบ่มีนี่ มานี่ก็กุ้มปั๊บก็หล่นบ่พี่น้องงุ้มปั๊บนี่ก็สิอยู่ในนี่เด้นี่ เนี่ยเขาก็ คอยจับนี่มากบัดนี้ ก็ เสกคาถา มะลงกงกวยเส้นพี่น้องอมมะลงกงกวยมะลอยกวยกวย วันเดือนปี เอียนปลาทูปลาไหลหนึ่งสอง นี่ครับพี่น้อง อยู่ในนี่พี่น้องนี่เด้เปิดเป็นเบิ่งนี่ ปั๊บนี่พี่น้องนะเห็นบ่ นี่ครับพี่น้องเอาไปเล่นกันด้วยครับพี่น้องครับผม